กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะโลกอันกว้างใหญ่ มีเรื่องราวมากมายที่ถูกเล่าขานและแพร่หลาย อย่างไร้ขีดจำกัด ทั้งตำนานของผู้กล้าที่เคยประชิดโลกใบนี้ เรื่องราวของเราอมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความหลากหลาย เรื่องราวของเหล่าแฟรี่ที่คอยปกป้องเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ เรื่องราวของดินแดนแห่งความรู้ที่ถูกปิดผนึกมาอย่างยาวนาน ตำนานแห่งมหาสมุทรที่รอวันถูกค้นพ ภ และอารยธรรมโลกน้ำแข็งที่น่าค้นหา รวมถึงเรื่องเล่าจากเงามืด ที่รอวันกลับมาในสักวันหนึ่ง แต่มีอยู่นิทานเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องเล่าที่ไม่มีตอนจบ เป็นเรื่องเล่าที่แสนเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความลึกลับและความแปลกใหม่ และมันก็คือเรื่องราวของพวกเรา เรื่องราวของ True Legend
<coughs> โอเค สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึง เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึง ไม่รู้เห็นไลค์กันหรือเปล่านะ เห็นปะ ไม่รู้นะว่าในเกมมันจะขยับตามเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวปิดบางอย่างก่อน ปิดแชทแป๊บ โอเค คือยังไม่เริ่มไลฟ์นะ อาจจะยังไม่เริ่มโลกันก่อนนะ อาจจะยังคุยปกติกันก่อน ถ้าเสียงพัดลมเข้าไมค์ก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน ขออภัยด้วยนะ สวัสดีครับพี่คิว สวัสดีครับผม อุ้ย อย่าคูตก สวัสดีครับผม เพลง Undertale ตึงๆ <laughs> อยู่แล้ว Undertale สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เดี๋ยวมาใหม่ โอเค สวัสดีครับ ลูกสาวคุณไปไหนก็ไม่รู้ มันไม่บอก น่าจะไปกินข้าวนะ หนูวาดรูปให้ป๊าสวยและน่ารักไหม <laughs> มัน จะเรียกว่าไงดีอะ เอ้ย เดี๋ยวยังไม่เริ่มรู้นะ เพราะเนื่องจากว่า กำลังคิดอยู่ในหัวอยู่ ว่าจะทำอะไรกันก่อนดี ใช่ เพราะเนื่องจากว่าผมยังไม่ได้เตรียมสคริปต์อะไรกันเลย ผมยังไม่ได้เตรียม แต่ก็อาจจะพยายามไม่หลุดโล ไม่หลุดโลครับ ไม่หลุดโล ไม่หลุดโล ก็เดี๋ยวมาแป๊บนึงคนดู แป๊บนึง เดี๋ยวกลับมาแป๊บนึงดู ดูจอเดกาเซียอยู่ <laughs> เดี๋ยว ดูจอเดกาเซียอยู่อะแป๊บนึงเดี๋ยวหันไปลงมันเดี๋ยวลงเข้าไมค์แป๊บนึงเดี๋ยวไปหยิบช้อนก่อน โอเคกลับมาแล้วทุกคน ยงเขาไลฟ์ว่าไง กลับมาแล้ว เพิ่งกลับมาเหมือนกันเริ่มไลฟ์เริ่มโลเลยดีกว่ามะ เราจะไปไหนก่อนดีวะ ยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยอะ ไม่รู้จะอยู่บ้านหรือเปล่าไง เอ้ยทัวร์บ้านก่อนดีกว่ามา ก็ ถือว่าทัวร์ก่อนแล้วกัน <laughs> ทัวร์ก่อนแล้วกัน อันนี้คือ อันนี้เริ่มแต่ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ก็คืออย่างที่เห็นตอนเริ่มไลฟ์เมื่อกี้ก็คือ ไม่ใช่ในเริ่มไลฟ์อย่างเดียวดิในชุมชนที่ผมโพสต์ไปเมื่อวานก็คือตรงนี้จะเป็นห้องผม ใช่ ห้องนอนผมคนเดียว เอ้ย ร้อนชิบเป้งเลย โอ้คนเยอะจังตั้ง 2-3 คนเนี่ยสวัสดีคนดู5คนด้วยนะครับรอติดตามอยู่ SS นี้อีแต่วาดรูปไปด้วย <laughs> ว่าแต่คุณบูเป็นไงบ้างเรื่องคอมมาได้ใหม่หรือยัง ได้ใหม่หรือยังได้ใหม่หรือยัง ตัวละครน่ารักน่าสวบมากวันนี้ก็จะสวบอย่างเดียวใจเย็น อย่าสวบน้อน นั้นไม่ถูกใจสิ่งนี้ ดูหน้าน้อนสิ ดูหน้าสิ ดูหน้าสิ ก็ อันนี้จะเป็นห้องโชตะโชตะจะ นอนตรงนี้ถ้าใครถามเคยถามว่าโชตะเป็นใครก็โชตะคือน้องผมเองในโลใช่ นั่นแหละนะถือว่าบอกเลยแล้วกันเพราะสุดท้ายมันก็มีคนน่าจะรู้ทีหลังอยู่ดีอ่ะ ไม่รู้ทีหลังหรอกสุดท้ายมันก็อยู่บ้านเดียวกันอยู่ดีใช่ ส่วนตัวละครโชตะก็ไม่ต้องบอกแล้วเนาะว่าเป็นยังไงก็เห็นกันในปฐมบทแล้ว ส่วนห้องนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ห้องธรรมดาโอ้แป๊บนึง เยี่ยมเลยใครมันเอาของมาใส่ตรงนี้วะเนี่ย ไอ้ดาบผมใส่นะแต่อันอื่นผมไม่ได้ใส่ ยกเว้นหมวก โอเคมา ผมมีคำถามที่ ต้องการคำตอบครับ ว่าต้องบอกพี่เขาไหมฮะ คือยังไง มีอีกนะป๊าจะมีคนวาดจะตีอีกกันแล้วคนวาดก็เหนื่อยคนส่งก็ ส่งอย่างเดียวคน เป็นป๊าก็ทำงานจนเหนื่อย ยังไม่ซื้อเลยครับ <laughs> ไม่สวบผมสวบได้คนเดียวนะ <laughs> ไปถอยแพดโปร OM2 มาก่อนเยี่ยมเลย สวบหมดไม่สนผัวใครโอ้ย ใจเย็นไอ้ไหน <laughs> ขอโทษต้องใช้เรียนเลยไปซื้อแพดมาก่อน น้องคนที่ผมอยากยิงเหรอน่ายิงจังเลยเอ้ยเดี๋ยวยิงใครอ่ะ ก็โลเลยแล้วกัน คุยเสร็จแล้ว อันเมื่อกี้คนเราจะยังไม่คุยกับเขาก่อนแล้วกันเราจะยังไม่คุยกับเขาก่อน สวัสดีคนดู7คนด้วยนะครับผม สวัสดีครับ โอเครู้เลย Shit man เหมือนกับว่าเมื่อกี้เราน่าจะไปขัดโลเอาเป็นว่าช่างเถอะเราจะไม่พยายามขัดโลเขาแล้วกัน ผมเห็น เมื่อกี้ผมมองเห็นผมรู้เลยว่าเขาหมายความว่าไงเอาเป็นว่าเราไม่ขัดเขาใช่นั่นแหละ เยี่ยมไปเลย ฮะ มีคนอยู่หรือเปล่าเอ่ย แป๊บนึง แป๊บนึงผมไม่รู้นะจะอยู่เปล่าเดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงนะคนดู โอเค ผมจะไปหมู่บ้านไหนก่อนดีวะจะไปเยี่ยม ใครก่อนดี โอ้ยแหลก แหลกมาก อยู่ว่า ยังไม่เข้าดีกว่า คือมันไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ วันที่ผมกะว่าจะไปหาไม่มีใครอยู่เลยไง ที่กะว่าจะเตรียมโลด้วยไม่มีใครอยู่เลยเพราะฉะนั้น เอาไงดีวะ เอาไงดี คนดู วันเกิดพี่ดีมคือเล่นใหญ่มาก <laughs> ผมเหนื่อยนะหมายถึงพี่ไม้เนี่ยต้องบอกพี่เขาหมายว่าหนูไปถ่ายแทนพี่บอกให้แล้วพี่บอกให้แล้ว แป๊บนึงนะถ้าอยากโลแนะนำทำตัวแปลกๆจะมีคนมาโลด้วยอ๋อ ป้าสัญญานะว่าป้าจะไม่เป็นบ้าปัญญาอ่อนทำกฎแปลกๆขึ้นมาสัญญานะทำแน่นอนทำแน่นอน4 ทุ่มหลัง4 ทุ่มเจอกันหลัง4 ทุ่มเจอกัน หลัง4 ทุ่มเจอกันใช่ ตามนั้น เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคนดูเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เอาไงดีวะ จะไปหาใครดีอ่ะ เราจะไป ไหนดี มันไม่รู้จะทำไง โอเคเลยไปเตรียมตัวแล้วโอเค ดิสเข้าไงอ่ะหมายถึงดิสไหนหมายถึงดิสไหน ถ้าดิสก็ ส่งดิสกลุ่มไปแล้วนี่ ขอกดแปลกๆแบบสุดๆนะคะจะได้แกงอยู่แล้วได้เจอแน่นอนสุดๆแน่นอนสุดๆจนต้องมีคนบ้าแบบพี่หยุดใช้กฎแปลกๆนี้สักทีอะไรแบบเนี้ยน่าจะมีแน่นอน มันไม่มีใครเตรียมโลเลย ยังไงดีวะ เมื่อกี้เผลอ เรียกว่าอะไรเดียหลุดนิสัยหลักๆต้องลืมไปว่าต้องใช้นิสัยตัวละครแป๊บนึง จะขี่ม้าไปดีไหมวะ กำลังคิดอยู่ว่าจะไปไหนดี <laughs> คิดไม่ออกว่าจะไปไหนอ่ะ คือตรงๆคิดไม่ออกว่าจะไปไหน ไปหน่อยก็ได้อะไปหน่อยก็ได้ หรือว่าจะเดินทางปกติไปดีวะ เดินปกติไปนั่นแหละ ผมรู้แล้วไปไหน เอาละ ไป ลงกันดีกว่า ลองบินไปมั่วๆดูคือจะบอกว่าตอนนี้บินไม่ได้เหมือนกันนะบินไม่ได้เหมือนกันบินไม่ได้เหมือนกันตอนนี้ เรียกว่าอะไรดีถือว่ากักพลังแฟนทอมไปก่อนใช่ โอ้ยลืมไปว่ามันต้องเดินตามทาง เยี่ยมไปเลย แบบหาทางลงก่อน ทางลงอยู่ไหนวะลืม <laughs> ลืมทางลงอ่ะ กลายเป็นคนเบลอไปแล้วเบลอ สวัสดีครับผมคุณลิน แบตเหลือ15แป๊บ นึงนะคนดูแป๊บนึงแป๊บนึง สวัสดีคนดู4คนด้วยนะครับผม อะไรมันเต็มโต๊ะไปหมดเลยวะเนี่ยสงสัยต้อง เก็บบ้างอะ เยี่ยมไปเลยอ่ะ เราต้อง เอาไงดี แป๊บนึงนะ โอเค ถือว่า ไว้ ฮะ เยี่ยมไปเลย <coughs> เดี๋ยวแป๊บนึง <coughs> ขออินกับนิสัยโลกันเดี๋ยวมันหลุดนิสัยจริง ไม่ใช่หรอกผมกลัวหลุดนิสัยจริงตอนเนี้ย <coughs> โอเค โอ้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 กระตุก อะไรนั่นน่ะ อืม ไหนฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ map โหลด map โหลด map โหลดแบบ มีคนรอดูกฎแปลกๆคนอื่นรอดูกฎแปลกๆเราเอาผู้ที่รอดูไลฟ์แต่ดันมีกฎแปลกๆเราแม่งไม่ดูแล้วก็ได้ <laughs> รอมาตั้งนานสุดท้ายมีกฎแปลกๆไปแล้วไม่อยู่แล้ว <laughs> เฉยเลยอ่ะก็มันต้องมีความสนุกหน่อยไงเพื่อแบบโลเครียดๆกันแล้วสุดท้ายต้องมีกฎแปลกๆหน่อยไงไม่มีไม่ได้ไม่ดีไม่มีไม่ได้ไม่มีไม่ได้ คือวันนี้เอาจริงๆมันดูไม่ค่อยมี อะไรมากสักเท่าไหร่เดินอยู่ในเมืองก็ได้แหละแต่ผมต้องหาคนคุยก่อนนะไม่งั้น แต่ผมไม่รู้ไงว่าใครเขามีโลอะไรกันบ้างนั่นแหละ กูว่าจะไปคุย ขัดเขานั่นแหละ ดิสมูลค้าป่ะก็ส่งลิงก์ให้แล้วไง ส่งลิงก์ให้แล้วก็กดเข้าลิงก์ไปเลย เอาไงดี สวัสดีครับ เดี๋ยวนะหลุดโลหรือเปล่า แป๊บนึง เราต้องรอคุยกับโชตะเอาเองอะเพราะเราตั้งใจจะมาคุยกับโชตะ ฮัลโหลว่าไงโชตะ เดี๋ยว ไม่บักปะแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยว แป๊บนึงคนดู ไม่บักหรืออะไรอ่ะผมไม่ได้ยินเสียงไม่อ่ะ ไม่บักหรืออะไรวะ แป๊บนึง ไม่ได้ยินเสียงไม่ แป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง คือมันเป็นไรอ่ะทำไมไม่ได้ยินเสียงไมค์อ่ะแป๊บนึงน่าจะบั๊กมั้ง แป๊บนึงคนดูไม่บั๊กเหรอ คือมันไม่ได้ยินเสียงใครเลยอ่ะ